สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้กลับมารับชมกันต่ออีกหนึ่งคลิป นะครับ อ่านะครับ พอดีว่า วันนี้ครูให้โจเนี่ยนะครับเขาได้ทำการประกอบเครื่อง HONDA Click หนึ่งร้อยสิบ Carburetor แล้วก็ Click หนึ่งร้อยสิบ Carburetor คันเนี้ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนที่เรารื้ออะไหล่ทีแรกที่ครูได้แจ้งไปนะครับก็คือตัวบูชลูกข่างสตาร์ทตัวเนี้ย ตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยบูชตัวเนี้ยมันแตก อันนี้คือเราไม่ได้ทำแตกนะครับ ถ้าท่านติดตามชมคลิปครูมาใช่ไหมครับ คือมันแตกอยู่แล้วนะครับ แล้วทีแรกเนี่ยคือครูก็ไม่แน่ใจว่าบูชตัวเนี้ยเขามีขายไหม ก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยถามไปที่ลูกศิษย์ที่อยู่ที่ศูนย์ลูกศิษย์ก็บอกว่ามีขาย ทีนี้พอมันมีอะไรขายเสร็จปั๊บปัญหาก็คือว่าเราจะเอามันออกอย่างไรนะถูกไหม นี่คือหนึ่งนะที่ครูจะมาทำคลิปให้ดูวันนี้ ประกอบกับเมื่อประมาณสักสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ย คอมเมนต์มาถามครูว่า ไอ้ลูกปืนเนี่ยที่มันอยู่ที่ฝาครอบห้องสายพานเนี่ยพวกเนี้ย มันมีวิธีการเอาออกอย่างไรบ้าง นะครูก็ตอบคอมเมนต์เขาไปนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ สักครู่นะ อ่า ครูก็ตอบเขากลับไปว่า วิธีการเอาลูกปืนนั่นน่ะหรือเอาบูชตัวนี้ออกทำอย่างไรได้บ้างหนึ่งคือใช้เครื่องมือพิเศษ ซึ่งเครื่องมือพิเศษก็ไม่ได้หมายความว่ามันครอบคลุมทุกขนาดนะครับแต่คือง่ายๆเรียกว่าใช้เครื่องมือพิเศษ สองไม่มีเครื่องมือพิเศษ ใช้วิธีเชื่อม หาเศษเหล็กหาน็อตมาเชื่อมแล้วก็ทำไมครับกระตุกหรือตีออก สามนะครับบางร้านเล่นอะไรครับเอาแก๊สเผา เอาแก๊สเผาแล้วตีออกเดี๋ยวมันขยายเคาะออกก็ว่ากันไป สี่อันนี้อันนี้เขารู้กันมานานแล้วเอากระดาษชุบน้ำใช่ไหมครับเอาเศษผ้าชุบน้ำใส่ แล้วก็หาด้ามตัวทีหรืออะไรก็ได้ตอกตอกตอกไอกระดาษหนังสือพิมพ์มันก็จะลงไปอุดข้างล่างแล้วมันก็จะทำไมครับดันไอตัวบูทตัวลูกปืนขึ้นมานะมันมีหลากหลายวิธีนะครับจะสกัดตอกจะอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวคลิปเนี้ยที่บูทลูกข่างสตาร์ทหรือเฟืองสตาร์ทคลิกอันเนี้ยมันแตกเนี่ย ที่โรงเรียนเนี่ยเรามีเครื่องมือพิเศษอยู่เดี๋ยวครูจะใช้เครื่องมือพิเศษเนี่ยมากระตุกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะให้โจเขาทำการติดตั้งเครื่องมือ นะเขาขายมาเป็นชุดเลยนะครับอ่ะติดตั้งครับ อันนี้มาทำคลิปคือครูไม่ได้มาขายของนะครับ นะฮะไม่ได้มีส่วนได้เสียกับทางบริษัท นะหลายๆคนที่ชมคลิปครูมาจะรู้นะคือครูไม่ใช่ครูประเภทขายของ แค่ให้ดูว่าเอาออกอย่างไรนะครับ แหวนครับแหวนครับแหวน ใช้ด้านที่เป็นแหวนครับ นะไอตัวเนี้ยมันมันใช้แหวนไม่ได้อยู่แล้วเราใช้ปากปลายแต่ตัวเป็นตัวบนต้องใช้เป็นแหวนอ่ะ อ่ะพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ อ่ะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวต่อนะครับแล้วมากระตุกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าจากจีนนะครับ นะอ่ะใส่ตัว เครื่องมือกระตุกอ่ะแล้วครูให้เห็นภาพเต็มๆนะครับนี่เครื่องมือจะเป็นอย่างนี้ อ่ะย้ำนะครูไม่ได้มาขายของมาโฆษณาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เราเจอปัญหาอยู่แล้วเราจะทำอย่างไรให้บูทมันออก อ่ะเดี๋ยวครูขยับมาให้เห็นภาพเต็มๆอย่างนี้นะครับอ่ะ จากนั้นถ้าเราล็อกดีเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำไมครับกระตุกขึ้นอ่ะ หลุดไหมครับ
ไม่ออก
อ่ะยังไม่หลุดนะคือเดี๋ยวครูจะขอไปขันเครื่องมือใหม่นะขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมารับชมกันใหม่นะครับตอนนี้คือครูก็ใส่เครื่องมือกลับเข้าไปใหม่แล้วขันให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากระตุกแล้วมันจะออกแล้วโจจับตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะจับแข้งไว้ให้อ่ากระตุกเลยครับ อ่าก็ยังไม่ออก นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจหน่อยนะเครื่องมือ made in China นะครับ มันบานไอ้นั่นมันบานออกไปนะครับก็ยังไม่ออกนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขต่อก่อนนะครับ อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับครูก็พยายามจะใช้ตัวดูดชุดเครื่องมือของจีนนะครับปรากฏว่าเหล็กเนี่ย มันแข็งแรงไม่พอ พอเวลาเรากระตุกเนี่ยไอ้ตรงส่วนที่มันจะต้องเป็นเขี้ยวใช่ไหมไปเกาะใต้บูทเนี่ยมันลูด จากนั้นครูก็เลยให้โจเนี่ยไปเจียน็อตมาตัวหนึ่งเนี่ยแล้วจะให้ตรงส่วนที่มันเป็นแหวนบางๆเข้าไปสอดทีนี้พอเจียเสร็จเนี่ยไอ้มันก็เหลือพื้นที่ที่จะเกาะน้อยลง ครูก็บอกไม่เป็นไรครับเราเป็นช่างเราต้องสรรหาวิธีใช่ป่ะครับ ที่โรงเรียนเนี่ยมีตัวถอนเกลียวซ้ายอยู่ นะครูก็ไปเลือกมาหนึ่งตัว เรื่องที่ครูบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยบูทมันแตกไปแล้วบางส่วน พอครูเอาตัวถอนเกลียวซ้ายมาใส่แล้วครูเริ่มหมุนมันมันแตกเลยนะครับ มันเหมือนแล้วฟันเรามันผุใช่ป่ะครับพอเวลาไปโดนปุ๊บฟันมันแตกแต่มันยังไม่หลุดนะนี่ติดอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวครูขันไปตึงพอประมาณละแต่ครูไม่ขันต่อนะเพราะถ้าขันต่อเนี่ยเดี๋ยวตัวเรือนเครื่องยนต์มันจะแตก ครูก็จะใช้คีมล็อกเนี่ยมาทำการจับ จับพอจับเสร็จเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้โจเขาตี ตีคีมล็อกขึ้นแทนการอะไรครับกระตุกอ่ะ นะฮะ อ่า ค้อนตีกิ๊บเราเนี่ยแหละครับ ครูถึงบอกว่าการทำงานเนี่ยมันมันต้องหลากหลายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราตีเนี่ยเราต้องพยายามตีขึ้นไปตรงๆนะอย่าตีเอียงนะเพราะตีเอียงแล้วเดี๋ยวไอตัวเรือนเครื่องยนต์มันจะแตกอ่ะค่อยๆตีฮะระวังครับอ่ะ ตีไปเลยครับอ่าตีไปเลยครับ ตี ตีครับ อ่าเดี๋ยวนิดนึงครูขอคลายขันเข้าไปอีกหน่อยนึง
นิดนึง
อ่า มันหลุดนะครับ
หันมา
อ่า บูทจะหลุดแล้วนะครับบูทจะหลุดแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวครูขอทำเกลียวตัวนี้ให้ดีก่อน ตัวถอนเกลียวซ้ายอ่า เนี่ย อันนี้คือครูไม่ได้มาจัดฉากอะไรไว้นะครับนี่ทำกันจัดจ่าเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่า
เนี่ย บูทหลุดออกมาได้ละ เพราะฉะนั้นที่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาถามครูแล้วครูตอบไปสามสี่ข้อครูถึงบอกว่าเราทำงานเราเป็นช่างอ่ะมันก็ต้องมีเทคนิคอะไรนะสุภาษิตเขาบอกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์
ก็เอาดิ
อ่าก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
คาถา
สุภาษิตพี่ปุ้ยจีบดีๆไม่ได้พี่ปุ้ยก็ทำไมครับตุ้ยท้องลากเข้าห้องไปเลยนะนะสุภาษิตพี่ปุ้ย นะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคือครูก็มาทำให้ดูย้ำนะครูโจอยู่ตรงนี้ครูไม่ได้มาจัดฉากใช่ไหม
ใช่
เราดูดกันขึ้นมาสดๆให้ท่านเห็นนะว่าเครื่องมือในกล่องแดงกล่องนั้นเป็นพันนะ แต่มันเป็นของจีนนะครับมันดูดไม่ออกสุดท้ายมาอะไรครับตัวถอนเกลียวซ้ายชุดละแค่หลักสิบบาทร้อยกว่าบาทเอาออกได้
ถอนเกลียวซ้าย
ทีนี้พอเราออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้โจเขาทำความสะอาดตรงนี้อ่ะโจถือให้หน่อยนะครับ จะให้โจเขาทำความสะอาดตรงเนี้ย เนี่ยนะแล้วเดี๋ยวก็จะตอกบูชตัวใหม่ลงไป แล้วสังเกตไหมครับว่าตอนที่ครูทำตรงเนี้ย มันอาจจะมีเศษโลหะแตกร่วงลงไปตรงนี้ครูก็ให้โจเขาผ้าเนี่ยมาทำไมครับมาปิดกั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตัวสะพานกดโซ่ตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเศษโลหะมันร่วงลงไป นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการดูดบูช เฟืองสะพานไม่ใช่เฟืองสะพานเนี่ยเฟืองสตาร์ทของ Honda Click นะมีประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ